สพฐ.ติดตามการฟื้นฟูโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อเร่งดำเนินการให้พร้อมเปิดทำการเรียนการสอน ดร.ธนุ วงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ติดตามการดำเนินการฟื้นฟูโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดน่าน ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ส่งผลกระทบอาคารสถานที่ของโรงเรียน จนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในโรงเรียนได้ โดยลงพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านปอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย น้ำป่าไหลหลากอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ผลกระทบเป็นวงกว้าง ส่งผลให้อาคารเรียน อาคารประกอบครุภัณฑ์ และอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนได้รับความเสียหายทั้งหมด ทางโรงเรียนได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลขอรับความช่วยเหลือ ไปยังราชเลขาในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนโรงเรียนบ้านปอน จำนวน 5 อาคาร เป็นเงินจำนวน 1,100,000 บาทได้แก่ อาคารอำนวยการ อาคารเรียน อาคารปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และอาคารอเนกประสงค์ โดยมีหน่วยทหารช่าง เป็นหน่วยดำเนินการปรับปรุง ฟื้นฟูอาคารสถานที่ให้แล้วเสร็จภายใน 20 วัน นอกจากนั้นยังพระราชทานครุภัณฑ์และอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอน เช่น คอมพิวเตอร์ ชุดเครื่องเสียง ชุดโต๊ะเก้าอี้นักเรียน จำนวน 9 รายการ 114 ชุด เป็นเงินจำนวน 53,200 บาท รวมเป็นเงินพระราชทานทั้งสิ้น 1,63,200 บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แก่นักเรียนครูและประชาชน ในพื้นที่ตำบลปอน ซึ่งนักเรียนครูประชาชน และทุกส่วนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ.ได้ลงพื้นที่เพื่อวางแผนการฟื้นฟูโรงเรียน โดยมีพลตรีศิรภพ สุภวานิช รองเจ้ากรมการทหารช่างหนึ่ง พันเอกทศพล ผ่องศรีสุข เสนาธิการ มณฑลทหารบกที่ 38 พันเอกจีรายุจิตธรรม ผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 พันโทสุชิน ยศศักดิ์ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 นางณัฐวิพร จันตพรมมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขต 2 และบุคลากรที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ โดยได้วางแผนการดำเนินการภารกิจการปรับปรุงซ่อมบำรุงโรงเรียนให้ครอบคลุมพื้นที่ ดังนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 รับผิดชอบ งานปรับปรุงสภาพพื้นที่โดยรอบโรงเรียน สำรวจการปรับปรุงระบบน้ำประปาบาดาล เพื่อให้สามารถคืนสภาพใช้การได้ กองทัพภาคที่ 3 โดยกองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 21 งานซ่อมปรับปรุงอาคารจำนวน 5 อาคาร ที่ได้รับพระราชทาน ประกอบด้วยอาคารอำนวยการ อาคารเรียน 2 อาคาร อาคารปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และอาคารอเนกประสงค์ ในส่วนของความช่วยเหลือจากเครือข่ายขุนก้องห้วยไร่จำนวน 2,100,000 บาท ให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ได้กำกับดูแล ร่วมกับโรงเรียนบ้านปอนดำเนินการโดยการจ้างเหมาในพื้นที่ ในการก่อสร้างรั้วโรงเรียนใหม่ พร้อมประตู งานซ่อมปรับปรุงโรงอาหาร พร้อมชุดโต๊ะเก้าอี้ งานซ่อมปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้คืนสภาพ พร้อมจัดเครื่องเล่นใหม่สำหรับการเรียนการสอนในช่วงฟื้นฟูอาคารสถานที่ ใช้สถานที่วัดดอนชัย ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เป็นอาคารเรียนชั่วคราว ในช่วงซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้มีความปลอดภัย และมีความพร้อมกลับมาเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ ในส่วนหนังสือเรียนสพฐ โดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ได้ประสานองค์การค้าของสกสค จากนโยบายของพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงเลขาธิการกพฐ ที่ได้เน้นย้ำในเรื่องการจัดการเรียนการสอนได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ทางองค์การค้าจึงได้จัดส่งหนังสือเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 523 เล่ม มาให้ทางโรงเรียน และในโอกาสนี้ ครอบครัวสุภวานิชและเครือข่าย ได้มอบคอมพิวเตอร์ 3 เครื่อง ถุงยังชีพ และอุปกรณ์การเรียนให้กับทางโรงเรียน ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ ได้เยี่ยมห้องเรียนชั่วคราวที่วัดดอนชัย เพื่อให้กำลังใจนักเรียนครู หลังประสบเหตุอุทกภัย ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อใบงานของ DLTV ขอให้ครูมีกำลังใจในการทำงานเพื่อนักเรียน สานต่อ พระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อนักเรียนและประชาชนจังหวัดน่าน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต่างๆ จะร่วมกันแก้ไขปัญหาและดูแลนักเรียน เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤต กลับมาจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติต่อไป